สวัสดีกันทุกคนครับผมวันนี้มาอยู่ที่บ้านคะนานะครับตำบลตาตุม อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับพาทุกคนได้มาติดตามพื้นที่แห่งหนึ่งที่หลายๆคนมองว่าไม่สามารถที่จะขุดสระได้ไม่สามารถที่จะทำเกษตรได้เขาก็เลยเป็นเชิงเดี่ยวในเรื่องของยางอ้อยมันสังเกตเห็นนะครับด้านข้างนี้จะเป็นยาง พื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนก็จะเป็นมันนะครับแต่ว่าหลังจากที่ คนคนหนึ่งนะครับที่ผมเคยได้มาถ่ายให้ดูแล้วแหละนะครับท่านไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลนะครับก็ได้นำความรู้ในสิ่งที่เรียกว่า จากการทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับได้มาผสมผสานแล้วก็มาดัดแปลงมาเปลี่ยนพื้นที่จากคำว่าพื้นที่ที่แห้งแล้ง กลายเป็นแบบนี้ครับต่อสู้กับธรรมชาตินะครับต่อสู้กับความคิดของคนนะครับและสุดท้ายผ่านไปเข้าสู่ต้องบอกว่าปีที่2พอดีนะครับเพราะว่าท่านบอกว่าเริ่มทำเมื่อเดือน เมษาแล้วก็ลงของจริงก็เดือนกรกฎานะครับเดี๋ยวเราจะไป สอบถามกับคนต้นเรื่องกันหน่อยครับกับพี่บุญลอยคนเดิมเจอแล้วครับสวัสดีพี่บุญลอยครับสวัสดีครับ
ครับครับผมครับสวัสดีครับผม
คนเดิม เปลี่ยนไปไหมครับนี่ เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับ
หนุ่มขึ้นหรือว่าแก่ลง <laughs> เหมือนเดิมเนาะ <laughs> พื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนนี้จะเป็นมันเป็นดินทรายไหมหรือยังไง
ดิน ครับมันเป็นดินทราย หน้าดินทรายฝนมาแล้วน้ำมันไม่อยู่ มันจะ
ถ้าเราขุดบ่อน้ำมันจะอยู่นานไหมครับ
ขุดบ่อถ้า ไม่ปูนะครับมันจะ ซึมหายไปเลย
ซึมหายหมดเลย
คือจะ ไม่มีน้ำ อยู่ในบ่อ ครับเพียงแค่ฝนหยุดตกปุ๊บนี่มัน
ซึมหายไปหมดเลย
หายไปเลยครับ
พี่บุญลอยก็เลยมาตัดสินใจในการขุดเนาะตอนนั้น
ครับผม
เดินไปด้านนู้นหน่อยครับ ขุดตรงนี้ก็จะใช้บริการของพี่เกษมเนาะ
ครับผม
ขุดลงไปก็
ก็อาศัยว่าเรา คือ ได้สองอย่าง ได้บ่อได้สระด้วยแล้วก็ได้ที่ที่เราจะไปปลู
ปลูกบ้าน
กบ้านอาศัยด้วยนะครับ
คือประมาณว่าขุดเอาดินตรงนี้นะครับขุดดินที่มันทำสระแล้วก็ไป
ครับผม
ถมตรงนั้นเพื่อที่จะสร้างบ้าน
ถมครับผม ครับผม
ได้2ต่อเนาะ
ครับ
เป็นประมาณนี้แล้วก็พี่บุญลอยที่แรกก็คิดยังไงถึงเอาพลาสติกมาปูแบบนี้ครับ
เพราะว่าเรามอง คือในด้านปัญหาการกักน้ำนะครับคือเห็นบ่อทั่วไปของในหมู่บ้านชุมชนนะครับใน
ครับ
บ้านคณาแห่งนี้ก็น้ำจะไม่อยู่ครับ
ครับ
มีน้ำหลากมาฝนตกปุ๊บมาปุ๊บเนี่ยมัน ได้แค่ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็หายซึมหายไปหมดครับก็เลยต้อง หาผ้ายางมานะครับ ผ้ายางมานี่มา จัดการปูนะครับ จัดการปูคือเราต้องการน้ำนะครับไม่อยากให้น้ำมันซึมหายไปโดยที่
ครับผม
เราไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงนั้นนะครับ
ครับผม และน้ำตรงนี้พี่บุญลอยก็เจาะบาดาลด้วยนะครับเนาะ
เจาะบาดาลนะครับเจาะบาดาลแล้วเอามาลงที่บ่อตรงนี้นะครับ
เจาะบาดาล
ว่ามาเก็บน้ำมาปรับสภาพน้ำด้วยนะครับ แล้วเราก็ได้
ครับ
ประโยชน์จากตรงนั้นคือ เลี้ยงปลาเสริมไปด้วยนะครับ
ครับผม มองไปข้างหลังนี่กล้วยนะครับ โอ้ คือบ่อบาดาลตรงนี้เนี่ยเป็นพลาสติกปูนะวันนี้คือ2 ปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมเข้าปีที่2นะครับ
2 ปีแล้ว ก็ปีที่2ก็ยังคงอยู่นะครับ
ครับผม
และหลายคนมองว่ามันอยู่ได้ไม่นานแต่ต้นนี้2 ปีแล้วเนาะ
ครับ
ความหนาเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ความหนาอยู่ที่ 0.20 นะครับ
0.20 ขนาดกว้างยาวเท่าไหร่ครับบ่อนี้
ความ ยาวอยู่ที่18เมตร
ความยาว 18 เมตร
แล้วก็ความกว้าง10เมตร50ครับ
10 เมตร50คูณ18 เมตรความลึกเท่าไหร่ครับ
ความลึกอยู่ที่2เมตร60เกือบ3เมตรนะครับมันคือ
slope ใช่ไหมครับ
ดินมัน slope นะครับ เพราะว่าด้านนู้นมัน จะลึกลงหน่อยด้านนี้มันจะ
ครับผม
ตื้นนิดนึงนะครับเพราะว่ามัน slope หายไปประมาณ50เซนนะครับ
ครับนี่ครับงบประมาณเท่าไหร่ครับค่าพลาสติก
งบอยู่ที่ 4,200 ครับ
4,200 บาท
พลาสติก 2ม้วนนะครับเอามา2ม้วนมาปูแล้วก็
2 ม้วน
ต่อกันเอา
ต่อกันนะก็งบประมาณ
ครับ
4,200 บาทซื้อจากไหนครับผ้ายาง
ซื้อจากร้าน เกษตรพันธุ์นะครับเกษตรพันธุ์ในตัวอำเภอนะครับ
ครับ
ที่อาศัยอยู่หรือว่าพี่น้องที่สนใจที่จะทำในรูปแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะไปหาซื้อได้
ครับ
ตามร้านวัสดุก่อสร้างหรือว่าร้านเกษตรพันธุ์ในตัวอำเภอและตัวจังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่นะครับก็เข้าไปสอบถามเขาได้นะครับ
ครับ
เพื่อเขาสามารถที่จะสั่ง ตามความต้องการความหนานะครับ ความหนาแล้วก็ ความกว้างของเราที่เราจะใช้นะครับ
ครับแสดงว่ามันมีความหนาหลายขนาดใช่ไหมครับ
หลายขนาดครับมีตั้งแต่10 12 15แล้วก็20 25 30 35ครับ
ครับ
ก็มัน อยู่ที่ขนาดความหนาแล้วก็ความ กว้างด้วยครับราคาน่าจะแต่ละพื้นที่น่าจะไม่เท่ากันนะครับ
ครับผม ไม่เหมือนกันเนาะอาจจะต่างกันอยู่นิดๆหน่อยๆแต่ก็ประมาณนี้แหละนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
2 ปีแล้วก็ยังคงเนี่ยครับก็ยังคงเห็นอยู่นะครับถึงแม้จะมีรอยรั่วบ้างนะพี่เนาะ
ครับ
จะมีรอยขาดรอยรั่วบ้าง
แต่น้ำก็ยังปกติครับเพราะว่าระดับมันอยู่ระดับเดิมตลอดนะครับ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับรอยต่อมันก็จะยังคงเป็นอย่างนี้ก็ยังคง
ครับผม
อยู่ได้อยู่นะครับ
ครับ
อย่างน้อยแล้วนั้นมันก็ยังดีกว่าที่ไม่ปูเลยและที่สำคัญน้ำคือดินมันก็ไม่พังด้วยนะครับเนาะ
ใช่ ครับผม
ก็เป็นประมาณนี้
ก็น้ำจะไม่สามารถที่จะเก็บอยู่ได้
เลี้ยงปลาเดินไปดูด้านนู้นนะครับนี่เลี้ยงปลาเยอะแยะเลยอันนี้ปลานี่ปล่อยกี่เดือนแล้วครับนี่
ปลาชุดนี้นะครับตั้งแต่เรา เลี้ยงรุ่นแรกครับ
ครับ
เลี้ยงรุ่นแรกแล้วก็คือ จับ ขายบ้างอะไรมั่งมันก็เหลืออยู่ทีนี้มันก็มี
ครับ
ออกลูกนะครับ
ครับ
วางไข่มาแล้วมี ลูกมีอยู่หลายรุ่นนะครับมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวละกิโลก็มี
ครับผม โอ้
ตัวละสี่ตัวกิโล แล้วก็ยังมีรุ่นเล็กนะครับที่กำลัง
เกิดหลายๆรุ่นว่างั้นนะครับ
เกิดครับผมที่กำลังมาใหม่เกิดมาใหม่อีก
ก็แสดงว่า ผักตบก็จะเอาไม้ไผ่กั้นมาใช่ไหมครับนี่
ครับผม คือเราไม่อยากให้มันเวลาลมมานะครับมันจะลอย
ครับผม
ซัดตามกระแสลมนะครับมันคือมันไม่นิ่ง
ครับผม มันจะกระจัดกระจายใช่ไหมครับ
กระจัดกระจาย ไม่กระจัดกระจายแต่ว่ามันคือเวลาปลา อากาศมันร้อนนะครับ
ครับผม
อากาศมันร้อนน้ำก็ร้อน
ครับ
ก็ปลาเข้าไปหลบนะครับไปอาศัยอยู่ได้นะครับ
ก็นี่ครับไม้ไผ่แล้วก็กั้นแล้วก็เชือกผูกธรรมดาครับก็ทำให้ผักตบไม่เกิดการแพร่ไปเต็มสระ
ไปเต็มเร็วกันไปแต่ถ้าแพร่ออกด้านข้างครับเราก็
มันก็จะมาด้านข้าง
ถ้าเต็มปึ๊บนะครับถ้าเต็มแล้วมันแน่น
ครับผม
เราก็ยกไป
เห็นไหมครับ
ใส่ตามโกกล้วยตาม โกตะไคร้นะครับ
รอบๆข้าง ก็จะเป็นปุ๋ยพืชสดด้วย
ให้ ครับผม
นั่นแหละครับอันนี้คือรอบข้างบริเวณ
ให้เปื่อย
รอบๆสระจากที่2ปีที่แล้วนะครับก็จะเป็นอะไรที่แห้งแทบจะไม่มีอะไรแต่ตอนนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนี่ยครับความเขียวขจีแล้วก็จะแบบโอ้โหในปลาก็มีน้ำครับส่วนข้างบนก็จะมีพืชผลทางการเกษตรกล้วยนี่แบบสวยเต็มรอบสระเลยครับตะไคร้ข่าใบมะกรูดนะครับอันนี้เพียงแค่ขอบสระเดี๋ยวเราไปเดินดูบริเวณด้านหลังครับ เยอะแยะมากมาย การขุดสระใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
ขุดสระอยู่ที่ 15,000 ครับ
15,000
15,000 แล้วดึงดินขึ้นไปนู้นด้วยครับ
ครับผม
นี่
แสดงว่าก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าบาทในการขุดสระทำบ่อนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ประมาณนั้นถัดจากนั้นพี่บุญลอยก็แถวนี้มันไม่มีน้ำเนาะ
ครับผม
ก็ได้มาเจาะบาดาล ติดปั๊มโซลาร์เซลล์
ครับผมก็เอาจากตรงนี้ลงไปที่ ไปเก็บที่โบไปปรับสภาพน้ำก่อน
ประมาณว่าถ้าดึงจากปั๊มโซลาร์เซลล์ขึ้นมาก็จะเอามาใส่ถังไว้ก่อน
ไว้ใช้
ใส่ในบ้านถ้ามันล้นจากถังมันก็จะไหลลงบ่ออ๋อ
ในบ้านตัวนี้ครับ ครับ ให้ลงไปนู้นครับ
ถ้าในกรณีที่มันปรับสภาพเสร็จปุ๊บเราค่อยไปลดของประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
โอ้เป็นประมาณนี้
หรือในกรณีที่เราไม่รีบนะครับคือวันไหนที่ว่างที่อยู่ปกติ
ครับผม ครับ
คือต้องการประหยัดน้ำมันเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องสูบ
เครื่องสูบอ๋อมันสามารถใช้ได้ 2ระบบ
นะครับ เราก็แค่ไปปิดวาล์วด้านนู้นแล้วก็เปิดวาล์วนี้ก็น้ำที่
ครับผม
จากโซลาร์เซลล์ก็ออกไปกระจายตาม
สวนเกษตร
สายนะครับตามที่เราวางหัวน้ำหยดไว้
อ๋อ ขออนุญาตพาไปดูบริเวณด้านหลังนะครับ
ได้เลย
เป็นยังไงโอ้พริกนี่ สวยนะครับนี่
พริก
โอ
น่าจะถึงรอบเก็บพรุ่งนี้แหละครับเพราะว่า
้ ลูกนี่โอ้โหใหญ่กว่าหัวแม่มือผม
เก็บอาทิตย์ละ2 ครั้ง
บ่ครับ
นะครับ เป็นพริก
นี่ครับมาเปลี่ยนพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นการทำแบบเกษตรเชิงเดี่ยวให้กลายมาเป็นแบบผสมผสาน
ครับ
อันนี้ก็จะมีบ่อเล็กบ่อน้อยน่าจะเลี้ยง
บ่อเล็กนะครับคือทำไว้เวลาฝนตกนะครับ
ปลา
เวลาฝนตกมาให้กบจากบ่อเข้ามา
ครับ
วางไข่นะครับ
ครับผม
บางท่านอาจจะสงสัยนะครับบ่อใหญ่
ครับ
อาจจะไม่เข้าใจนะครับ นี่เป็นบ่อเล็ก ถ้าในกรณีที่เราจะปูบ่อใหญ่เราก็ขุดลักษณะนี้นะครับ
ครับ
ขุดด้านห่างจากปากบ่อมาสัก60 เซนแล้วก็ลึกประมาณสัก
ประมาณ2 ฟุตเนาะ
คืบหนึ่งนะครับตลอดแนวของบ่อหรือสระของท่านนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็วางตัวแผ่นแรกนี้ลงไปนะครับ
ครับผม
แล้วเอาดินอัดให้มันแน่นกัน
ครับผม
เวลาเราใส่น้ำไปนะครับมันจะไหลนะครับมันจะไหลอย่างนี้เลยครับ
ครับผม
เพราะว่านี้ เป็นบ่อเล็กนะครับผม
ครับผมอันนี้เป็นการสาธิตให้ดูว่างั้นนะครับ
ไม่ ครับผม
ประมาณนี้
แล้วเราก็ ทำตัวนี้เสร็จให้มันแน่นปึ๊บ
ครับ
ปูลงไปปูแผ่นแรกนะครับ
ครับผม
ลงมามันจะผ่านอยู่ประมาณนี้
ครับผม
แล้วก็แผ่นที่สองเอามาประกบกันนะครับประกบลักษณะเดียวเนี่ย
ประกบกันแล้วก็ม้วนเข้า
แล้วเราก็ขุดเนี่ยครับขุดขอบข้างลงไปนะครับ
แบบนั้น
พื้นบ่อแล้วก็ขึ้นด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งของบ่อนะครับ
เป็นแนวยาวเลย
แล้วเราก็ม้วนเสร็จก็วางลงนะครับวางลง ในร่องที่เราขุดไว้นะครับ
ครับ
แล้วเอาดิน อัดเหยียบอัดให้มันแน่นนะครับ
ครับผม
แล้วก็คลี่ที่สองออกไปอีกนะครับนี่ เป็นแผ่นที่สองจากตรงนี้มา
ถ้ามันต่อยาวหลายๆม้วนก็ทำเหมือนกัน
ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ
อ๋อเป็นแบบนี้เลย
ไปจนถึงขอบด้านข้างนะครับ
ครับ ผลจากตรงนั้นทำให้เกิดตรงนี้ครับนี่มองไปด้านหลังโอ้โหกล้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะละกงมะละกอ แล้วก็ที่สำคัญพี่บุญลอยก็ปลูกแบบเวียนไปครับปลูกข้าวโพดบ้างปลูกแตงโมบ้างปลูกฟักทองบ้างหลายรุ่นแล้วนะครับเนี่ย
ครับ
โอ้
สองเดือน เราก็ เวียนกันไปเรื่อยนะครับ
ครับผม
2 เดือนเวียนพอจบรุ่นนี้ ก็ปลูก
โอ้
ชนิดอื่นต่อ
เวียนไปเรื่อยๆนี่แหละครับเปลี่ยนจากพื้นที่ที่เรียกว่ามันแห้งแล้งปลูกอะไรไม่ได้ท่านก็มาเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนอันดับแรกต้องเปลี่ยนความคิดก่อนนะ
เวียน หมุนเวียนกันไป
พอเปลี่ยนความคิดได้ มันก็คืออุปสรรคที่มันจะตามมาและสิ่งที่เห็นก็คือความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นจากคำว่าพยายาม โอ้สุดยอดครับพริกนี่ด้านข้างขายนี่ก็ไม่น้อยนะครับนี่ กล้วยพริกที่มันเกิดขึ้นนี่ ฝั่งด้านนู้นครับข้าวโพดฟักทองนี่นะพื้นที่กี่ไร่ครับนี่
พื้นที่อยู่ที่8 ไร่กว่าๆแต่ถ้าเราปลูกมันอย่างนี้คือ8
8 ไร่กว่า
เดือน 8 เดือนกว่าจะได้ขุดนะครับ แต่ถ้าเราทำอย่างนี้2 เดือนขาย
ครับ
หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ ครับ
ก็ไม่ได้หมายความ
มันก็ได้หลายรอบนะครับก็
ว่าให้ทำทีเดียวเนาะ
มีปี คือถ้า8 เดือนมันเป็นปีนะฮะ
ครับผม
เป็นปีแล้วก็เป็น วันเป็นอาทิตย์ อันไหนที่ พอที่จะ ประหยัด นะครับประหยัดแล้วมีรายได้เข้ามาพอที่จะ ใช้จ่ายได้
ครับ
เราก็ สามารถที่จะปลูกหมุนเวียน
หมุนเวียนกันไปเนาะ
ครับผม
เป็นประมาณนี้ก็แบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งในการที่จะมาทำพืชระยะสั้นครับอย่างข้าวโพดข้างล่างก็จะเป็นฟักทอง มองมาด้านนี้ก็จะเป็นสวนเกษตรผสมผสานเห็นไหมครับ ไถปรับไปเรื่อยๆนะครับปลูกกล้วยบ้างปลูกมะละกอแซมลงไปอย่างที่เห็น ถ้าเขาจะมาศึกษาดูงานช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่าโควิด -19 นะครับเนาะ
ไม่สะดวกครับเพราะว่า
ถ้าในกรณีที่โรคอะไรมันหายหมดแล้วเนี่ยถ้าจะมาศึกษาดูงานเนี่ยมาได้ไหมครับ
ได้ครับ
ก็ขอให้โรคมันซาก่อน
ด้วยความยินดีครับ เพราะว่าอย่างน้อยก็ คือ ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้
<laughs> ครับผม
และปัญหาในเชิงเกษตรนะครับ วิธีแก้ปัญหาในเชิงเกษตรของอาชีพนะครับ
ครับผม
จะได้แลกเปลี่ยน ความรู้ความคิดเห็นด้วยกันนะครับ
โอ้เงาะนี่โตกว่าผมนะครับผมปลูกได้
โตเร็วครับ
3 ปีแล้วไม่เห็นโตขนาดนี้เลยนะครับ เนี่ยครับพอไม่มีระบบน้ำมันก็สามารถที่จะทำให้ทำนั่นทำนี่เกิดขึ้นได้ดีนะครับ โอ้สวยงามเลยครับ เห็นครับนี่แหละครับ เปลี่ยนจากคำว่าพืชเชิงเดี่ยวครับอ้อยมันยางมาทำแบบผสมผสานแบบนี้ครับก็ไม่ได้หมายเขาจะทิ้งในเรื่องของการที่จะทำมันไปเลยท่านก็ยังคงแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งไว้แล้วก็เอามาทำแบบนี้เพราะว่ามันจะได้มีแบบหมุนเวียนทุกวันนะครับเนาะ
ครับ
โอเคนะครับวันนี้ก็พาทุกคนได้มาติดตามแล้วก็มาอัปเดตครับกับสวนของพี่บุญลอยนะครับก็ขอบคุณพี่บุญลอยอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ